โหดอยู่โหดอยู่เรียนโหดแล้วก็ข้อสอบปีนี้ก็ เอาก็แอบเอาเรื่องอยู่ถ้าเทียบกับข้อสอบในคณะเก่าๆอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็จริงๆก็มีแบบ part ที่เหนื่อยจริงๆน่าจะเป็นตอนผ่า gross เพราะว่า มันก็ค่อนข้างใช้เวลาต้องใช้สมาธิแล้วก็แบบต้องใช้สมองในการidentify ส่วนต่างๆของ ในส่วนที่เราจะผ่าอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็ต้องแบบต้องนั่งจำแบบสำหรับเอาไปใช้ในการสอบด้วยอะไรบรรยากาศในคณะจริงๆก็แบบเป็นเพื่อนเก่าๆที่แบบรู้จักกันตอนอยู่ม.ปลายอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ เพื่อนๆจริงๆทุกคนแบบคือตั้งใจมากพยายามแบบเราคือยิ่งช่วงสอบคือทุกคนยิ่งแบบ ยิ่งเพิ่มความตั้งใจเข้าไปเยอะมากๆเลยแล้วก็จริงๆอาจารย์ใจดีครับแต่ว่าเราบางคนก็แอบออกข้อสอบโหดไปหน่อย